กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ก็พบกับหมากัดไก่ Hunter ครับผม หลังจากห่างหายไปโดนนะครับผมก็2 อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ติดสอบไปเลยครับ บ่ค่อยมีเวลานะครับอ่ะตอนนี้ก็พอมีเวลาแล้วครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปต่อนกนะครับผม แต่ว่าสิมา บ่แม่นสอนครับเขาเอิ้นว่า แนะนำดีกว่าครับว่า แนะนำซานเลี้ยงนกอีกแบบหนึ่งครับ ที่ว่าเราเฮ็ดเองครับ ปกติผมไปเบิ่งมาซานเลี้ยงนกต่อดินนะครับ เขาเจ้าสิขาย ต่ำๆเลยนะครับเห็นขาย700บ่รวมส่งครับ งามๆดีๆกับ1,200เนาะครับเนาะ ผมก็อยากได้ครับ แต่ว่า คิดถึงความจำเป็นแล้ว เอามาเลี้ยงซื่อๆผมว่า ก็ ยังบ่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับเนาะ ก็เลยสิว่าอ่ะมา แนะนำมันครับผมหาคนที่อยาก เอาไว้ซ้ำนกต่อดินหรือว่าเอาไว้เลี้ยงเลยก็ได้ครับ ในราคา 50 บาทครับผม ซานอันนี้เฮ็ดจากตะแกรงพัดลมนะครับ ก็ คันเราเลี้ยงนกหลายๆก็ สิเฮ็ดนกต่อดินนะครับที่ว่าเอามาผูกขารออายุจั่งซี้ก็ คันสิเลี้ยงใส่ซานงามๆก็ เสียเวลาเนาะครับเนาะแล้วก็เสียตังค์โดยใช่เหตุครับ เอาก็ใส่ตะแกรงพัดลมนี่ก็ได้ครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง อุปกรณ์ครับผมในราคาบ่เกิน50 บาทนี่มีหยังแหน่นะครับ หนึ่งเลยก็คือตะแกรงพัดลมครับ ผมซื้อมาคู่ละ10 บาทครับ คันแยกๆก็5 บาทครับผมนี่ เลือกเอาขนาดตามที่เรามักครับผม5 บาทนะครับ อันที่สองก็เป็น กาวตาช้างครับผมหลอดนี้ผมซื้อจากร้าน 20 บาทนะครับ ในราคา10 บาทครับ แล้วก็นี่ครับผม เป็นลวดแขวนกล้วยไม้นะครับ ไปซื้ออยู่ร้านต้นไม้3 บาทครับผม แล้วก็เป็น เคเบิลไทครับ เคเบิลไท10 บาทก็มีครับ แล้วแต่นะครับเนาะ หรือว่าสิบ่ใส่ก็ได้ครับ เพราะว่า เน้นๆนี่สิใส่เป็นกาวร้อนซะมากกว่าครับผม ครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับผม เฮ็ดง่ายๆครับผมเอาไว้ใช้นะครับเนาะหาเรามีนกหลายจั่งซี้ก็ ประหยัดอย่างหนึ่งครับผม อย่างที่บ่จำเป็น <laughs> ก็ต้องประหยัดนะครับยุคนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดง่ายๆครับผม ครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องมี นี่นะครับ ตะแกรงพัดลมครับผม ขนาดตามเรามักครับผม สองครับเราก็ ไปเลื่อยขอนไม้ครับ นี่ เลื่อยให้มัน พอดีกับ ตะแกรงของเรานะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ กะว่ามันพอดีกับตะแกรงของเราแล้วครับ ครับ พอเราวัดอิหยังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ประกอบครับง่ายๆเลย จริงๆแล้วท่านก็รู้แล้วล่ะครับว่าเป็นวิธีนี้แต่ว่าก็ เฮ็ดคลิปขึ้นมาเพื่อบอกนะครับว่า จริงๆแล้วบ่จำเป็นต้องซื้อแพงก็ได้ครับคันว่าเราเลี้ยงซื่อๆนะครับ แต่ว่านกตัวฮักตัวนั้นเราจั่งซื้อแพงๆมาใส่ครับ อ่ะ ก็สิประมาณนี้ครับผม ปั๊บ ประมาณนี้แหละผมก็สิใช้ cable tie นะครับ เป็นตัวยึดครับผมแล้วก็จั่งสิเอากาวหยอดอีกเที่ยหนึ่งครับ นี่ ได้ประมาณนี้แล้วก็ cable tie ผูกเลยครับผม ครับผมพอแต่ว่าเราผูกปั๊บ กะว่ามันอยู่แล้วนะครับ เราก็ตัดอันนี้ออกครับผม แล้วก็ ใส่เป็นกาวตาช้างเราเนี่ยครับหยอด อันดับแรกหยอดไปหม้องรูนี่ก่อนครับ เพราะว่าบ่ให้มัน หาผิดพลาดเคลื่อนออกนะครับเนาะ แล้วก็หยอดไปเลยครับผมหยอด นำ cable tie นำ ไม้เรานี่แหละครับให้มันกะว่ามันติดกัน ต่อไปก็เป็นการ เอาอันนี้ครับ ลวด แขวนกล้วยไม้นะครับเอามา โยงครับผมตอนแรกเราก็ต้องวัดก่อนครับว่าเราต้องการ ส่ำใดนะครับ ผมว่าแนะนำนะครับเพราะว่าลวดนี้มันเป็นลวดอ่อนบ่แข็งนะครับแนะนำให้ เอาใส่ไปจำๆทั้งปลายนะครับมันจะได้แข็ง อ่ะเดี๋ยวผมงอลวดก่อนครับผมเราก็ ใส่ความเหมาะสมนะครับผมใส่ความรู้สึกเราเนี่ยแหละ ครับผม แล้วก็พันงานหยาบนะครับ <laughs> เห็นใส่งานครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ก็สมดุลอยู่ครับผม แต่ว่าครับผม เรียบร้อยครับผม ใส่จริง เดี๋ยวลองเอานกมาใส่บ้างครับผม นี่ สำหรับนกนะครับผมก็ ตัวนี้ก็เป็นเจ้า หงส์นะครับผม โอเคครับผม สายผลนะครับผม ตอนแรกผมก็ว่าสิบ่เอา มาใส่สั้นนะครับแต่ว่ามัน สำหรับดินดำก็เป็นดินดำบางนุครับผมใส่ทันในเบิดอยู่ครับ ก็กินดีครับผม ผมก็ลองเฮ็ดดินดำ สูตรหนึ่งของผมครับผม สูตรปูนาครับผม ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นทดลองอยู่ครับ ให้นกกินแล้วปรากฏว่า ทายขนครับผม <laughs> แต่ก็ต้องรอเบิ่งครับว่าทายขนเราสิเป็นจั่งใดนะครับ โอเค นี่ครับผม ชาร์จง่ายๆนะครับ นะ พอเราทวงอัน อาหารกับน้ำมันก็สิพอดีครับผมก็สิแขวนได้พอดี เนี่ยมันเป็นเดืองๆเพราะมันมีอันตัวเหล็ก นี่นะครับ ก็ถือว่านิ่งนะครับผมสำหรับนกพะเนียดเก่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งบักหงส์ใกล้ๆกันครับ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ เอามาให้เบิ่งนะครับสำหรับคนที่ อยากเลี้ยงนกต่อดินหรือว่า เอานกใหม่มาผูกขาถ่าจั่งซี้นะครับเนาะ ก็ถูกๆครับผมในราคาบ่ฮอด50 บาทครับ ผมก็บ่ได้ไล่จักบาท <laughs> เพราะผมถือเงินไป50 บาทครับผมได้มาส่ำนี้ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ห่างหายไปโดนฝากกดติดตามช่องใหม่ผมได้ด้วยครับผม แต่ผมสิอัปคลิปลงเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ก็หลังสอบแล้วก็สิว่างก็สิเฮ็ดคลิปอยู่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ